ครับเตรียมพ่นกันสนิมรีโวนะครับ อันนี้ออกมาใหม่ป้ายแดงเลยนะครับผมวิ่งเข้ามาทำเลย ก่อนพ่นเราก็ปิดจานเบรกให้ก่อนนะครับ แล้วก็หุ้มท่อไอเสียให้ก่อนนะฮะ ห่อหุ้มชุดเบรกท่อไอเสียจุดไหนที่เราไม่พ่นนะฮะหุ้มไว้ให้หมดนะครับผม มาดูพ่นกันสนิม Revo Rocco นะครับผม ครับก่อนพ่นเราก็ปิดเครื่องปิดท่อไอเสีย ปิดจุดที่เราไม่ให้โดนนะครับผมจานเบรก อันนี้กำลังลุยพ่นอยู่นะครับ คลุมผ้าให้เรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้ก็พ่นเสร็จแล้วนะครับแห้งแล้วนะครับ ใหม่ๆเงาๆนะครับอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมแห้งเรียบร้อยนะฮะ สวยๆเลย ล้อเงาๆนะครับ อันนี้พ่นเสร็จแล้วนะครับผม แห้งแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็แห้งแล้วนะครับผมแกะแผ่นปิดท่อไอเสียออกแล้วนะฮะ สวยๆครับ กับ Revo Rocco นะครับพ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แห้งหมดแล้วนะครับ พ่นเสร็จแล้วก็ใส่ล้อนะครับ